นะ
มึงห้อยหลวงพ่ออะไรวะ
อันนี้ครับ
อ่า
เป็นคอลเลกชันใหม่ของผมเองพี่
นี่มึงเนี่ยวะเนี่ย
<laughs> ใช่เป็นกันภัยอะไรเงี้ยพี่ใช่ครับอยู่ยงคงกระพัน
<laughs> เดี๋ยวก่อน คือที่เขาบอกกันว่าไม่เจอตีนมาสิบปีเนี่ยถือว่าโชคดีมากแคล้วคลาด
นะ เจอรอบหนึ่งพี่
เจอตีนมารอบนึงเหรอ
รอบเดียว ใช่โดนโดน headbutt เข้าหน้าครับพี่
เฮ้ยนี่พี่เพิ่งเห็นว่าตรงนี้แม่งเป็นรูปหน้าผู้หญิงนี่หว่า
อืมอันเนี้ยอันนี้ผมดีไซน์เองนะ
ดูดิเออ อ่า
แปลกดีเหมือนมันเป็นหน้าคนตรงเนี้ยผมเอาหน้าผู้หญิงคนนี้ บนแขนของผม
หน้าผู้หญิงนี่คือหน้าแตงกวา
ฮะหน้าป้าที่อยู่หลังเคาน์เตอร์ที่กำลังถูพื้นอยู่ ลอง
ไอ้สัส
ลอง ลอง
<laughs> นี่ผมเชื่อคุณนะ
ผมว่าคนมองวงการแพลงแบบอคติพอสมควรอะไรเงี้ยอาจจะเพราะมีชื่อเสียงไม่ดีจากหลายๆคนที่มันทำเกินเพดานของความพอดีความเหมาะสมไปอ่ะ
สวัสดีครับชาวบาต้าอยู่กับใครอย่ากรี๊ดอย่ากรี๊ดอย่ากรี๊ดโคจรโอ้โหนี่อยู่
เฮ้ยครับ ไม่มีใครกรี๊ดเลย นี่นี่นี่กรี๊ดเลย
<laughs> นี่เดี๋ยวพี่อยู่ใกล้เรานี่มีสิทธิ์เจอตีนหรอวะเนี่ย
ครับ นะไม่มีไม่มีไม่มีผมยังไม่เคยเจอสิบปี
สิบปีไม่เคยเจอตีนนะแต่ว่าจากวันนี้ไปเนี่ยปีที่สิบเอ็ดแม่งไม่แน่ของมันนะเว้ยโคจร
นะ เออก็ไม่แน่พี่ ไม่แน่
<laughs> มั่นใจว่าหลายคนเนี่ยอยากจะรู้ว่าเฮ้ยบนตัวโคจรเนี่ยสักอะไรบ้างเราบอกว่าตอนนั้นน่ะแนวญี่ปุ่นแนวแฟลชที่อยู่บนบนผนังอะไรเงี้ยเรามีความรู้สึกว่าแม่งตลาดไปใช่ป่ะ
อ๋อ อืม โหจะใช้คำนั้นไม่ได้เดี๋ยวเขามาเกลียดผมหมดว่าแนวญี่ปุ่นคือคือมันอาจจะแมสไปแล้วผมก็คุกคีกับญี่ปุ่นมาเยอะภาพยนตร์
เออ อ่า
คนที่ ภาพยนตร์ภาพยนตร์ญี่ปุ่น
<laughs> อ๋อชอบดู
การ์ตูนญี่ปุ่นใช่
อ่าอ่าชักด้วยเปล่า
อะไรเงี้ยมันญี่ปุ่น อ่ะ
ด้วยเปล่า
ไม่มี ไม่มีต้องยอมรับว่ายุคเมื่อสักสิบยี่สิบปีแล้ว
ครับ
ผมว่าคนสักมังกรเยอะมากนะผู้ชายคือเมื่อก่อนใครสักคือเท่มากเลยนะ
ถูกต้อง คืออ่ามังกรปลาคาร์ฟอะไรพวกนี้หรือว่าถ้าบนผนังก็พระจันทร์อ่าพระอาทิตย์ปลาโลมาอะไรเงี้ยคือแม่งเป็นอะไรที่แบบแม่งแบบ
อืม ใช่ ใช่ ใช่
ตลาด
ฮะ
แต่วันนี้จะทำให้โคจรเนี่ยเปลี่ยนความคิดนะฮะ
ครับ
มากันที่ถนนข้าวสารมีอยู่ร้านหนึ่ง
ครับ
สักแบบ Japanese นะแต่เดี๋ยวนี้
นะฮะ
Japanese มันชัดเจนมากขึ้นมัน tradition มากขึ้นนะครับผม
ไปเข้ากันเลยดีกว่าพี่
เอาเฮียคนละร้านไม่ใช่เหรอวะ
เอาเหรอ
เออไม่ใช่คนละร้านคนละร้านเกือบแล้วไหมล่ะ
ลองลองลอง ลอง เอาเลยพี่ก็ตามผมเลย
นี่มาดูนี่ก่อนนี่
ครับ
เห็นปะดูดิเดี๋ยวนี้
นะ
Japanese มันมีความเรียวมากขึ้นน่ารักปะล่ะ
เฮ้ยอันนี้คือแนวญี่ปุ่นเหรอพี่
เออ นี่ก็มาญี่ปุ่น
อ๋อ
และอันเนี้ยนี่ลายสักพี่เองนะเว้ย
เฮ้ย
นี่
ไม่ใช่แล้วใช่เหรอพี่
ใช่อ่ะถ้างั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันนะเดี๋ยวมาดูกันว่าสไตล์
นะ ครับ
traditional Japanese เนี่ยจะสามารถจูงใจเขาอะให้ชอบลายญี่ปุ่นได้หรือเปล่าโอเคเดี๋ยวเข้าไปคุยกันหน่อย นี่ครับโคจรครับนะ
โอ้ไม่ต้องบอกผมเลยว่าใครคือเจ้าของร้าน
คนไหนฮะ
นี่แน่นอน แน่นอน ไม่ก็นี่
<laughs> ไอ้นี่อันนี้ไม่ใช่อันนี้นี่เออชื่ออโคจร
นะฮะ เขาจอดครับ
<laughs> พามาเจอโคจรวันนี้วันนี้ชื่ออีเจนครับ
อ๋อ มาครับ
อยู่ Tattoo Brothers เนี่ยแหละ
อีด้วยเหรอครับ
อีเจน แต่อย่าเลย
ไม่เฮีย
เนี่ย
ต้องถามเขาว่าพี่เอากาแฟไหมคะ
ฮะ
แต่ถ้าไม่
ฮะ
อ่า
เอากาแฟก็เอาหนูไปดูแลก็ได้นะคะก็เอาหนูไปดูแลก็ได้นะคะ
อืม
อีเจนมึงอยู่ช่องนี้มึงอายมั้งเวลามึงพูดอะไรอะรู้ไหม มาถ้างั้นเดี๋ยวแนะนำให้รู้จักนี่เจ้าของร้าน
ครับ สวัสดีครับ
โอ้
นะฮะ ดีครับ
นี่ก็อยู่อยู่เนี่ยอยู่คณะสงฆ์เดียวกันหมดเลย
เราก็วงการเดียวกันแล้วพี่ ก็รักกันไว้แล้วกันพี่วงการเดียว
<laughs> โคจรทำไมมีความรู้สึกว่าลายญี่ปุ่นหรือว่าลาย tradition น่ะสมัยตอนนู้นน่ะทำไมเรามีความรู้สึกว่าแม่งแมสว่าเราไม่อยากเหมือนคนอื่นเขา
เอ่อเพราะว่าตามตรงเลยคือว่าคนส่วนใหญ่สักแล้วผมเป็นคนที่แบบขบถอ่ะผมไม่ชอบอะไรที่มันเหมือนคนอื่นเขาอะ
อืม เออเออ
แบบว่าถ้าเกิดคนส่วนใหญ่สักอันเนี้ยเราก็แค่ไม่อยากเหมือนเขาไม่ใช่เพราะว่ามันไม่สวยหรือเพราะว่ามันอะไรอย่างงี้ไปนะคือเป็นเพราะว่าแค่มันเหมือนคนอื่นไป
อืม ไม่อยากเหมือนคนอื่นเขาแล้วนี่โทษนะมึงห้อยหลวงพ่ออะไรวะ
ใช่ นะ อันนี้ครับ
เออ
เป็นคอลเลกชันใหม่ของผมเองพี่
นี่มึงเนี่ยวะเนี่ย
<laughs> ใช่เป็น
<laughs> เออ
แบบว่ากันภัยอะไรเงี้ยพี่ใช่ครับอยู่ยงคงกระพัน
เดี๋ยวก่อน คือที่เขาบอกกันว่าไม่เจอตีนมาสิบปีเนี่ยถือว่าโชคดีมากแคล้วคลาดแคล้วคลาดแคล้วคลาด
นะ เจอรอบหนึ่งพี่
เจอตีนมารอบนึงเหรอ
รอบเดียว ใช่โดนโดน headbutt เข้าหน้าครับพี่
กูวันนั้นเกิดอะไรขึ้นวะ
คือเราไปกวนตีนเขา
เออ
อยู่ที่มอกรุงเทพเนี่ยแหละคนหนึ่งตัวสูงกว่าผมอีกก็แค่พูดว่าเฮ้ยเมื่อวานเราเจอนายอยู่ที่สีลมเต้นรูดเสาอยู่จำเราได้ไหมอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าไม่ใช่ครับผมบอกใช่
อ่า เออ เออเออ
เนี่ยนายเลยอะไรเงี้ยแล้วเขาก็มาโขกโขกหน้าผมเลยเพราะไม่งั้นอ่ะเขา
เออ ตอนนั้นทำคลิปไปด้วยป่ะตอนนั้นทำคลิปไปด้วยป่ะ
ทำแบบว่ามีทีมงานแอบแอบอยู่แบบมีกล้องแอบอยู่เงี้ยแล้วพอเขาเข้ามาเสร็จก็ทีมงานก็กวนเข้ามาเลยประมาณตอนนั้นสี่สิบห้าสิบกว่าคนน่ะ
อ๋อ เออ ทีมงาน
เข้ามา ใช่มดมด เพราะว่าผมทำน้ำแดงหกน้ำแดงหกแล้วมดก็เข้า
ตกตกลงนี้คือเจอเจอ headbutt แค่ครั้งเดียวในชีวิตเหรอพี่ว่าแม่งน่าจะมากกว่าครั้งหนึ่งในชีวิตนะ
ล้อเล่นล้อเล่นไม่ ไม่ ไม่
โคจรเอ้ยนี่โทษนะ
เนี่ย
ห้อยบุหรี่ด้วยเหรอเป็นคนสูบบุหรี่ปะ
เป็นคนไม่สูบบุหรี่ด้วย
แล้วห้อยทำไมอะพี่
มันไม่เหมือนใครดิ
อ๋อไม่ห้อยบ้องกัญชาห้อยอะไรที่คออย่างนี้ไปเลยวะ
ใช่ <laughs> มันหนักไหมพี่ หนักไหมนิดนึงนะ
<laughs> โอเค
นะ
อ่ะเดี๋ยวไปเจาะเรื่องของโคจรต่อนะแต่กลับมาเรื่องรอยสักก่อนไปสักไกลเลยนะพวกเราเอามาพาโชว์ร้านหน่อยครับไหนบอกโคจรนี่บอกว่าเฮ้ยทำไมแนว
ครับ ครับ
traditional แม่งถึงเท่
อ๋อนี่คือ
ก็อย่างที่น้องบอกครับว่าเดี๋ยวนี้น้องเริ่มมาเปลี่ยนใจเป็นโอ s คูลละแต่ยุคสมัยของโอ s คูลมันจะเปลี่ยนไปตลอดเวลา
ฮะ
มันจะไม่เหมือนงานญี่ปุ่นวัฒนธรรมมันจะไม่เหมือนกัน
อืม
อืม
ถ้าเกิดว่าตอนนั้นน่ะพี่มั่นใจว่าตอนที่โคจรมาเจองานโอสกูอ่ะมันไม่ใช่ยุคนี้นะแม่งน่าจะเป็นแบบ เป็นโอสกูที่ค่อนข้างตลาดนะย้อนกลับไปกี่ปีแล้วอะโคจร
อืมสิบปี
อ่ะสิบปีแล้วนะผมว่าโอสกูแนวเนี้ยเรายังไม่เห็นในประเทศเราเท่าไหร่หรอก
ไม่แน่ใจ
ถ้าสิบห้าปีจะเป็น New School
ใช่ไหม
New กับ Old มันต่างยังไงพี่
ใหม่กับเก่าไงครับ
เอาใหม่อ๋อโอเคพี่ขอโทษที่ผมถามผมผิดเองผมผิดเอง
<laughs> อ่ะให้เลือกลายโคจรในนี้โคจรจะชอบลายไหน
ถ้าให้เลือกก็น่าจะเป็น อันนี้พี่อันนี้
ตะปูตะปูตะปู
อ๋อเออว่ะสวยสวยอันนี้เออมิติแม่งดีนะ
อ่าตะปู <laughs> อันนี้ก็เคิร์ฟตามผมเลยนี่นี่นี่ก็จะเป็นเอ้ยหรือผมชอบสีเขียวอ่ะ
เอองูนี่แม่งก็เท่
อันนี้ก็สวยดีคือคือคือ
อืม
อืม
ผมชอบงูเป็นเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว
อืมอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวออโต้ไปเตรียมเข็มเลยครับไปตัวเราเอาลายนี้นะ
มี หลายอัน ฮะ
เอาเลย
โอเคแล้วก็อันนี้
เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นพี่ใจเย็น
เอาเลย
อันนี้ปกติปะเนี่ย
เดี๋ยวพี่จัดให้เรื่องจริงไปออโต้เตรียมเข็มเลยครับ
ฮะ เดี๋ยวพี่ ไม่ได้เตรียมใจมาเลย
มีมี
รายการเล่นอะไรผมเนี่ย
มีธุระเหรอ
ไม่มีครับ
เออนะ
อ่ะไม่มีไม่มีรอรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแบบให้ดูแป๊บหนึ่ง
อะไรนะ แป๊บเดียวแป๊บเดียวอ่ะเดี๋ยวเอาแบบให้ดู
เดี๋ยวพี่
โอ้ยมามารุ่นนี้มารุ่นนี้ต้องอย่างนี้แล้วเนี่ยอย่างเงี้ย
เดี๋ยวพี่อันนี้ เดี๋ยวนี้มันคืออะไรอ่ะ
อย่างนี้แล้ว
เอ้ยเออถ้าเกิดตรงคอก็สวยนะ
อันนี้มันคืออะไร
เนี่ย
พาดไปตรงนี้เลย
เนี่ยโนโนโนวางว่าฉลามเสือตัววางวางวาง
เดี๋ยวพี่
เฮ้ย
ไว้อย่างเงี้ย
เสือเพ่นเป็นอย่างนี้แม่งเท่นะ
อ่า
คือผมไม่ได้อะไรเรื่องการสักแต่ผมเตรียมใจไม่ทัน
ทำไมต้องเตรียมใจ
เดี๋ยวแฟนผมเห็นนะอ้าวมึงไปสักอะไรมาอีก
เดี๋ยวเพิ่ม choice ให้ดีกว่าลองดูเอาแบบ bodysuit ไหม ข้างหลังมีสักอะไรวะ
ข้างหลังมีพี่
เป็นสักอะไร
เละเทะผมอายมากเลยข้างหลังอ่ะมันเป็นความผิดพลาดของชีวิตส่วนหนึ่ง
โอเคงั้นทับ
ฮะทับได้ด้วยเอางี้ไหม
อ่ะ
ครั้งแรกในรายการ
เออ
ในประวัติศาสตร์ของโลก
เออ
อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
ธัญญา
ฮันย่า
ตรงนี้
ตรงหน้าเลยนะ
ใช่ หน้าของพี่ปอครับเดี๋ยวไปดูกันคุณผู้ชมไปพี่ปอไป
เอาอย่างนี้ห้าสิบแล้วพี่ไม่มีที่อะไรจะเสียละ
รบกวนนะครับพี่ ไปพี่เอาก่อนพี่
มึงสักหน้ากูสักหน้าสักเหมือนกัน
พี่ท้าผมใช่ไหม
อ่ะ
อ่าโอเคพี่สักอันนี้นะ
เออ
โอเคเดี๋ยวผมให้ด้วยอันนี้ไปลงหน้าพี่ออโต้จบ
เออ
ใครและใครจะสักให้ผม
พี่สักเองเก่งอยู่แล้ว ได้
อ่ะตบมือตบมือนะ
อ่ะกลับมาจากพักเบรกนะครับ
โอเคอ่ะตอนนี้เรามาถึงฝั่งของ
โอเค
traditional Japanese ที่ออโต้ทำตอนนี้
อือฮึ อือฮึ
ไอ้พวกนี้คือเราสามารถสักได้เลยป่ะ
ถ้าเขียนรูปได้ผมสักได้แต่ว่าอย่างเงี้ย ผมพยายามที่จะทำให้มันเป็น American traditional ผสมกับ Japanese ปลา
อืม
อเมริกัน คือเส้นแล้วเส้นญี่ปุ่นมันจะไม่ได้แบบ ตึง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 อะไรเงี้ยนึกออกปะมองไงก็เสือ
เออ
อ่า
แต่มันไม่ได้เสือแบบว่าญี่ปุ่นหรือว่าเสือจ๋านึกออกไห
ฮะ
โอเ
ม
อือฮึ
อืม
ค
อย่างกิโมโนก็ไม่ได้แบบกิโมโนจ๋าที่มันจะต้องมี
อืม อ๋อ
curve มีอะไรคือทุกอย่างเป็น
อ่าฮะ
เส้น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 ตรงๆบ้างโค้งๆนิดๆอะไรเงี้ย
อ่า
อ๋อแสดงว่าถ้าชอบลายเส้นแบบญี่ปุ่นก็คือสามารถทำเป็นตามยุคสมัยได้เช่นสมมติผมบอกไอ้ผมอยากได้แบบเสือเล่น iPhone อยู่เงี้ย
ได้
ได้
เหมือนกับไอ้เป็นหน้าญี่ปุ่นหน้ากากเป็นเสือถือ iPhone
อ่า
อืม อ๋อ
ได้หมดอ่ะ
เอางั้นปะล่ะเอาเปลี่ยนมาอันนั้นไหม
ฮะ ไม่เป็นไรพี่ไว้ก่อน
โอเคอ่ะงั้นเดี๋ยวเรามานั่งคุยกับโคจรกันที่มาที่ไปต่างๆโอเคขอบคุณออโต้นะครับ
อ่าได้ครับพี่ ครับ
ขอบคุณครับผม
ได้ครับพี่
อ่ะตอนนี้มานั่งคุยกับโคจรเนาะนี่เราย้อนกลับไปนิดนึงได้ไหม
ใช่ฮะ ฮะ
โคจรเริ่มมาได้ไงวะ
ต้องประมาณสักสิบปีที่แล้วมห้ามหกประมาณเนี้ยผมก็ทำคลิป คือตอนนั้นใน YouTube มันยังไม่ค่อยแบบดังเท่านี้ว่าทุกคนต้องเข้า YouTube เข้า YouTube อะไรเงี้ย มันก็จะเป็นยุคแบบ Socialcam อะไรอย่างงี้ด้วยมั้ง Hello Socialcam อะไรแบบเนี้ยอันนั่นแหละเราก็ชอบทำคลิปก็เหมือนเด็กวัยรุ่นทั่วไปครับ
อืม
ก็ถ่ายเล่นกับเพื่อนบางคนก็ทำอะไรไร้สาระพี่
อืม
แค่เป็นสไตล์ว่าเออเราชอบแกล้งเพื่อนหยอกๆกันไปหยอกๆกันมาอะไรเงี้ย
เออเออเออ
บอกให้เงียบเงียบที่อะไรบ้างวะฮะ
เพื่อนเอาไปโพสต์ในแบบบอร์ด Soccer Suck ตอนนั้นมันเป็นเพจบอลแบบเว็บบอลอะไรเงี้ย
โหเฮียนานมากอะนะ
ใช่ใช่ใช่แล้วก็แล้วแล้วแบบมันก็เลยดังเมื่อก่อนมันไม่ได้มีแบบโพสต์ใน
เออ
Facebook อะไรอย่างงี้ได้นะ
อืมอืม
มันต้องไปตามเว็บบอร์ดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อ่าโอ้โหเออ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 
เออแล้วโพสต์แล้วมันก็อยู่ดีๆมันก็ดังใน YouTube ขึ้นมาอะไรเงี้ยเราก็มีกำลังใจไงแล้วก็คิดว่าเฮ้ยเราทำอย่างนี้เราสนุกกับเพื่อนแล้วเราได้ตังค์ด้วย
อืม อืม
มันก็ดีนี่หว่ามันเหมือนไม่ได้ทำงานเลยด้วยซ้ำการหาตังค์แบบหนึ่งที่ตอนนั้นมันก็ใหม่มาก
คือต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่ามันมีช่วงหนึ่งเนี่ยถ้าเราย้อนกลับไปเนี่ยใครๆก็ทำคลิปแกล้งคนอ่าเฟเฟ่
ฮะ
อ่ายกตัวอย่างเช่นโอฮาน่าอะไรเงี้ยถ้าเราไปเทียบกับคลิปแกล้งคนเหล่านั้นเนี่ยรูปแบบประมาณไหนวะในตัวของโคจรเองอ่ะ
ฮะ ของโอฮาน่าของเฟสเฟ่เนี่ยผมว่าเขาน่าจะแรงบันดาลใจนะหรืออาจจะเป็น
อืม
feel หรือแบบน่าจะมาจาก Jackass ใช่ไหมแบบว่าที่เป็นสไตล์แกล้งเพื่อนกันเองแต่ของผมมันจะต่างไปที่ว่าของเขาแกล้งคนที่รู้จักแกล้งในแก๊งกันเอง
อ่า ครับ ครับ
มันจะไม่ค่อยมีดราม่าจะมีดราม่าก็คืออาจจะเป็นเรื่องอะไรที่คอนเทนต์มันแบบรุนแรงมากแต่ของผมอ่ะจะเน้นเป็นการแกล้งคนที่ไม่รู้จักคนที่ไม่เคยเจอมาก่อน
อืม
feel มันจะแบบ
คือโอกาสเสี่ยงตีนอะสูง
พี่ผมเจอจักรยานแล้วคันหนึ่งไม่มีเจ้าของ แต่มียามมองอยู่พี่ เจอคนที่จะกรีดกระเป๋าแล้ว เดี๋ยวพี่เตรียมรถมารับเลยนะ เดี๋ยวกรีดเสร็จแล้ววิ่งเลย
มัน sensitive มากโดยเฉพาะประเทศไทย อาจจะเพราะมีชื่อเสียงไม่ดีจากหลาย ๆ คนที่มันทำเกินเพดานของความพอดีความเหมาะสมไปอ่ะผมว่าคนมองวงการ prank แบบอคติ พอสมควรอะไรเงี้ยมันละเอียดอ่อนต่อให้เราทำคลิปมาระวังแค่ไหนเขาก็ไม่ชอบอยู่ดีอะไรเงี้ยครับคือของผมเนี่ยผมเรียกว่าน้อยมากสำหรับผมที่ผมทำมาคลิปมาสิบปี แปลกไหมที่ว่าผมไม่ค่อยดราม่าเท่าไหร่ถ้าเทียบกับคนอื่น เพราะว่าผมระวังเรื่องนี้มาก
ถ้าอย่างนั้นไหนลองบอกดิว่าคลิปที่ตอนนี้ถ้าเราคิดถึงคลิปในอดีตที่เราทำเนี่ย คลิปไหนที่เรามีความรู้สึกเราชอบมากที่สุด
ผมชอบคลิปส่วนใหญ่เป็นคลิปที่รู้สึกว่าไอ้นี่แม่งปัญญาอ่อนแบบในห้างมันจะมีโซนเครื่องเขียนน่ะ
อ่าอ่าอ่า
มันจะมีปากกาเด็กๆเขาจะไปลองกัน
เออให้ลองใช่ไหมเออเออ
ผมก็แบบไปข้างๆน้องน้องอยู่ป หกมั้งเหมือนผมก็ไปลองปากกาก็ไปถามว่าอยู่ปอะไรอยู่โรงเรียนไหนอะไรเงี้ยแล้วผมก็เอาชื่อเขาอะไปเขียนว่าแบบเนิร์ดพญาไทปหกทับหกพ่อทุกสถาบันอะไรเงี้ย <laughs> ซึ่งแบบ feel feel แบบ feel ผมตอนนั้นคือแบบจะแกล้งเพราะว่าแบบพวกเด็กช่างอ่ะเขาจะไปพ่นกันใช่ไหมว่าพ่อทุกสถาบันแต่นี่คือเป็นเด็กผู้หญิงประถม
อ่า อ่าโอเคโอเค
แล้วแบบมาเขียนแบบเกรียนๆว่าพ่อทุกสถาบันแล้วคนอื่นเข้าใจผิดว่า
เออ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 
ไอ้เหี้ยมาเขียนพ่อทุกสถาบันในกระดาษอะไรเงี้ย
เออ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 
หรือแบบมีแบบที่ไปเรียกเด็กว่าลุงอะไรเงี้ยถ้าเราลองเปลี่ยนศัพท์สรรพนามกันอะ
อ่า
เรียกเด็กว่าลุงแล้วแทนตัวเองว่าหนูอะไรเงี้ยผมไปเรียก เด็กมัธยมว่าลุงลุงหนูขอยืมตังค์ลุงลุงหนูขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมแล้วลุงมีลูกไหมอะไรเงี้ยอะไรประมาณเนี้ยครับ
เราทำไอ้คลิปแบบแนว pranking น้อยลงใช่ไหม
ครับ
ตอนนี้เราโฟกัสในเรื่องอะไรวะหรือว่าสิ่งที่แบบว่าโคจรแม่งอยากจะทำอ่ะ
จริงๆคอนเซปต์มันก็ยังมีความแกล้งอยู่แต่จะจะเป็นแกล้งแบบแกล้งซึ่งซึ่งหน้าไม่ได้แกล้งจริงจังมากเพราะว่าคนมันรู้จักเยอะแล้ว
อ่า
ตอนนั้นเนี่ยที่ผมทำคลิป prank เนี่ยแปลกมากเลยนะ ไม่อยากดังเพราะว่าดังแล้วมันทำงานไม่ได้
เออ เออเข้าใจคนมันก็จำได้ไอ้นี่แม่งมากะมาแกล้งนี่หว่า
คนมันจำได้แล้ว แล้วกูจะเอาอะไรไปขาย
เออเออ
จุดขายของกูคือแกล้งคือคนไม่รู้จัก
เออ งั้นตอนนี้ตกลงก็คือยังไงวะสไตล์จะเป็นมาแนวไหนละ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแนวสัมภาษณ์สัมภาษณ์สนุกสนุกแล้วเล่นมุกคือเราไม่ได้เล่นมุกโบ๊ะบ้าอะไรเงี้ยแต่เราเราชอบกวนตีนคนชอบแบบแหย่เขาอะไรเงี้ยคืออะไรก็ตามที่เป็นการพูดได้แบบ
อืม อืม
communicate กับคนได้สื่อสารกับคนอื่นไปเป็นคนขายของไปเป็นพ่อค้าแม่ค้าหรืออะไรพวกเนี้ยที่แบบว่าที่มันที่มันเปิดโอกาสให้เราได้คุยกับคนแปลกหน้า
อืม อ่าโอเค
ก็คือง่ายๆว่าอะไรก็ได้ที่เป็นการคุยกับคนเป็นการ
แล้วก็กวนตีนในสไตล์ของโคจร
แล้วก็ไปกวนตีนเขาใช่ด้วยอะไรประมาณนี้
โอเค อ่ะตอนนี้น่าจะพอรู้ว่าล่ะนะ
อ่ะ
มาถึงเรื่องรอยสัก
เอานี่ผมนึกว่าไม่ใช่รายการสั่ง <laughs> คุยเรื่องผมไม่ได้เตรียมตัวอยู่ดีมาคุยเรื่อง
<laughs> มา มาถึงเรื่องของรอยสัก
เออ เอารอยสักแรกก่อนเลยดีกว่าเพราะยังไงผมรู้สึกว่ามันก็ต้องมีรอยสักแรก
เออมาจัดมา ถูกต้อง
ก็อันนี้ครับจะเป็นตรงนี้อันอันแรก
อ๋อเอ้ยยัง
สิว <laughs> ไม่ใช่อันแรกคืออันนี้
<laughs> เออ
อันนี้เพราะว่าตอนนั้นเขาบอกว่าตรงแถวแถวซี่โครง
เจ็บ
เจ็บสุด
มึงเลยลองเลย
เอาเลย ลองเลยลองเป็นหมาเลย
<laughs> เจ็บจริง
<laughs> จำได้สักที่สยาม
อืม
ก็ได้มาเป็นลายแรกตรงนี้
เขียนว่า
เอาจริงพี่เชื่อว่าผมลืม
เออ
พี่อะไรได้ไหน
<laughs> อ่ะแล้วตอนแรกไงวะ to really love something
ว่า
really really อะไรวะ
really hard for me เนี่ยใช่ใช่ ใช่
really hard for me
อ่าความหมายมันคือจริงๆว่ากูรักอะไรยากนะแต่ถ้ากูรักแล้วคือแบบ
อืม กูรักเลย
ใช่มันรักจริงๆว่ะแฟนเก่านี่นานมากกว่าจะทำใจได้ นะก็เป็นแฟนคนแรก
อ่า
เฮ้ยนี่ผมไม่เคยบอกเขาเลยว่าผมสักเพราะว่ามีเขาเป็นอิทธิพลในรอยสักนี้ด้วย
โอ้ยกี่ปีแล้ววะกี่ปีแล้ววะ
เฮ้ย <laughs> ฮะ น่าจะสิบปีครับพี่
ได้เจอกันบ้างไหมคนนี้
ไม่ค่อยได้เจอพี่ไม่ค่อยได้
เหรอตอนนี้ยังรักเขาอยู่ป่ะ
เฮ้ยไม่ครับพี่ แฟน
<laughs> ต่อต่อต่ออ่ะจากรอยนี้ไปรอยไหน
เยอะมาก รอยนี้ไปเสร็จแล้วก็มาแบบตรงนี้ตรงนี้อะไรเงี้ย
เออ
มันก็เป็นความทรงจำนะแบบว่ามันแบบว่าแบบมันเป็นเหมือน
แม่งเป็นเรื่องราวนะเว้ยพวกเนี้ยเออ
moment หนึ่งของของแบบของตัวผมเองของคนคนหนึ่ง
ใช่ใช่ ใช่ใช่
ว่าเหมือนมันเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าตอนนั้นน่ะ เรามีมุมมองยังไงเรามีความคิดอะไรอยู่แล้วพอเรากลับมานึกอ่ะเราก็มานึกได้ทั้งนั้นที่ลืมไปแล้วนะแต่มานึกได้ว่าเฮ้ยตอนนั้นเราคิดอะไรยังไงวะอะไรเงี้ยจะเรียกว่าเครื่องเตือนใจไหมก็ใช่อ่ะเป็นเป็นแบบเป็นสิ่งที่ทำให้เราแบบนึกถึงช่วงเวลาช่วงเวลาหนึ่งอะไรเงี้ยคือแบบตรงเนี้ยมันเป็น
อืม อ่า เออ อืม
just keep flying
อ่าเอาเอาตรงนี้เขียนว่า just keep flying
แต่ว่ามันต้องแบบส่องกระจก
ไอ้เนี่ยเหรอ
ใช่แบบมันต้องส่องกระจกแล้วแบบมันจะแบบกลับด้าน
อ่าอ่าอืมเราเห็นเองอ่า
เออใช่เหมือนกับเราเห็นเองคนเดียว เราเข้าใจเองคนเดียวแล้วพอคนอื่นมาถามว่าอะไรแบบอะไรเงี้ย ไม่มีอะไร ไม่ <laughs> มีอะไรอะไรเงี้ยแบบเป็นแบบ
ไอ้นี่ เออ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 
ศัพท์ภาษาแปลกหรืออะไรเงี้ยก็แบบอะไรเงี้ยข้างหลังเมื่อก่อนแบบไปเจอศิลปินคนหนึ่งของต่างประเทศมั้งเขาแบบชอบแนวแบบว่ามั่วๆแปลกๆแบบเป็นงานแบบ
โอเค ครับ อืม
blackwork อะไรมั่วๆมั้งชื่อเบอร์นาวิสตาอะไรสักอย่างผมไม่แน่ใจผมทำ Photoshop เอง
อ๋อโอเคโอเคมีตา
แล้วก็แบบมีแบบว่าแบบมี feel ญี่ปุ่นนะ <laughs> มั่วมาก
ไอ้ตรงนี้แบบเหมือนลบๆนี่คือตั้งใจนะหรือว่าจริงๆมันมีคำอะไรอยู่แล้วเราไปลบๆวะ
เอาจริงพี่
เออ
ผมเป็นคนที่ไม่เคยมองรอยสักข้างหลังของตัวเองไงผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีอะไรบ้าง
โอเคนี่มีนกฮูกมีปลาอันนี้เป็น
อืม
เป็นวัดเปล่าวะ
เอาเป็นว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร แต่ก็ไม่ได้คิดจะลบทิ้งนะถึงต่อให้ไม่ชอบแต่เราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นช่วงหนึ่งของชีวิต
อ่าเข้าใจ อืม เฮ้ยนี่พี่เพิ่งเห็นว่าตรงนี้แม่งเป็นรูปหน้าผู้หญิงนี่หว่า
อืม
ดูดิ
ตรงตรง
ช่วงเนี้ย
แบบว่าตรงลายเนี้ยอันนี้คือผมดีไซน์เองนะ
เออ อ่า
แปลกดีเหมือนมันเป็นหน้าคนตรงเนี้ย
อ่ะแล้วผู้หญิงคนนี้มาได้ไง
อ่ะ อันนี้ตอนนั้นสักที่ไกลจักรวาล
อ๋อจากไกลจักรวาล
ชื่อ ผมไม่รู้พี่รู้จักหรือเปล่าชื่อพี่แตงกวาตอนนั้นเนี่ยพอผมเข้าไปร้านแล้วผมก็ไม่รู้จะสักอะไร
อืม
ผมก็หันไปเห็น คุณแตงกวาที่สักให้ผมผมบอกว่า
เออ
ผมเอาหน้าผู้หญิงคนนี้ บนแขนของผม
หน้าผู้หญิงคนนี้คือหน้าแตงกวา
ฮะหน้าป้าที่อยู่หลังเคาน์เตอร์ที่กำลังถูพื้นอยู่ ลอง
ไอ้สัส
ลอง ลอง
<laughs> นี่ผมเชื่อคุณนะเพราะว่าถ้าเกิดคุณเลือกอะไรอย่างนั้นมันคงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร
นั่นแหละครับก็เป็นเกชามา
ก็คือประมาณนั้นชอบเกชาโอเค
ไม่มีใครไม่มีใคร ใช่แบบหมายถึงว่ามันแบบไม่ได้หมายถึงอะไรใครเลยแล้วเสร็จแล้วก็มีคำว่าคุณพระตรงนี้ คุณพระก็จริงๆไม่มีความหมายแค่แบบอุ้ยคุณพระภูทานอะไรเงี้ย
เออเออเออ
แบบรู้สึกว่ามันเป็นคำที่แบบเป็นคำไทยๆที่มันรู้สึกมีความกวนตีนดีใช่
โอเคแล้วนี่อะไรวะปลาหมึกเหรอ
อันนี้คือปลาหมึกใช่พี่
แล้วทำไมปลาหมึกมันมาต่อจากผู้หญิงเกชาคนเนี้ย
อันนี้ คือกะว่าจะให้เป็นหัวปลาหมึก แล้วก็แบบพอมาดูอุ้ยไม่ชอบผู้หญิงเนี่ยผมอาจจะไปสักทับแล้วเนี่ยผมแบบเบื่อ
เบื่อนี่ละแล้วก็เลยสักปลาหมึกแล้วคิดว่าเดี๋ยวจะทำตรงนี้ให้อาจให้เป็นหัวปลาหมึกก็ได้เอ้ยแต่ทำได้ลบได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
อืมหรืออะไรอย่างงี้แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าตอนนี้ก็เลยมาเป็นแบบอ่ะงั้นต่อปลาหมึกเลยกันพี่ขอปลาหมึกหน่อยอะไรเงี้ย
โอเคแล้วเนี่ย bitch ใช่ป่าวะ
บิใช่อันนี้เป็นงานของใช่ของอันนี้เป็นงานของคนนี้อันนี้อะซ้ำอันนี้ซ้ำแต่ว่าวันเดียวกัน
อ่า เป็นลายที่แบบเขาคิดขึ้นมาเองก็สวยสวย
เป็นลายที่แบบเขาทำแล้วก็ผมก็เลยชอบลายนี้ผมก็เลยไปสักลายนี้แล้วผมบอกว่าขออีกลายนึงก็เป็นอันนี้มั้ง
อืม อืมอืมโดยไม่มีความหมายอะไรเลย
อืมส่วน ไม่มีสำหรับตัวผมเองนะ
เออ
ผมรู้สึกว่า ก็ในเมื่อเราชอบงานศิลปะเนี่ยทำไมเราต้องไปพยายามหาความหมายอะไรมันด้วยวะ
อืม เออไอ้นิ้วอะไรนี้มันมีความหมายว่าแต่เห็นบ่อยนะไอ้เนี้ย
อันนี้ก็เหมือนเป็นการภัยหรืออะไรเงี้ยแต่สำหรับผมอ่ะผมแค่รู้สึก
อืม
ว่า
finger cross นะ
มันคือหมาขี้หักในเพราะว่าพี่โน้ตอุดมเคยพูดไว้ในเทปว่าถ้าไปทำอย่างเงี้ยต่อหน้าหมาตอนหมาขี้อยู่
ออกมาคิดไหมแล้วถ้าทำท่านี้ปุ๊บ
แล้ว มันจะหัก หักเลย
อ๋อเคยลองยัง
มันจะหัก ไม่เคยกลัวหมา
<laughs>
แค่รู้สึกว่าเออนั่นแหละแค่คิดว่ามันเท่ดีอะไรเงี้ย
โอเคแล้วก็มีนี่ด้วยบาซูก้า
บางก็ตอนนั้นชอบเล่น พับจี ก็เลยแบบ
อ่าอืม
คิดอะไรไม่ออกก็สัก กุหลาบดำนี่อันเนี้ย พี่คิดว่าเท่าไหร่เนี่ย
ลายนี้เหรอดูจากฝีมือแล้วไม่น่าเกินห้าร้อยนะ
เชดเค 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 อันเนี้ยเราอยากลองของเราอยากรู้ว่างานถูกๆเป็นไง
เออ
เขาเพิ่งเริ่มสักอะไรเงี้ยเพราะว่าเส้นมันดูหนาๆประมาณน่าประมาณห้าร้อยถึงเจ็ดร้อยประมาณนี้
ครับงั้นห้าสิบบาทแล้วล่ะกูไม่ถึงห้าร้อยหรอก เห็นป่ะเฮ้ย
เก่งมาก
เออ
ผมหนึ่งช็อกไงทีแรกอ่ะ
เอองงดิรู้ได้ไงถามอาต้ออย่าอาต้อเนี่ยลายเนี้ยดูจากฝีมือแล้วเนี่ยจ่ายกี่บาท
งงเออว่ะ
ผมผมยังให้แพงกว่านะผมให้พัน
ให้พันหนึ่งเหรอ
อืม
ค่าเปิดเข็ม
ครับ
<laughs> อ้าวมาครั้งนี้เป็นผู้หญิงโป๊เนี่ยทำอะไรอยู่
อืม อืม อันนี้มันจะมาคู่กับลายตรงนี้เพราะว่าอันเนี้ยเป็นคนเดียวกันก็คือโจ๊กคือเขาไม่ได้ดังอะไรเลยพี่
อืม อ่า
น้องเขาชอบผมแบบชอบดูรายการผมเขาก็บอกว่าอยากสักให้แล้วแบบมาถ่ายรายการอะไรเงี้ย
อ่า อ่านี่สวยสุดเนี่ยจากทุกลายที่เรามีเนี่ยชอบลายเนี้ย
<laughs> ชอบอะไรเนี่ยจริงเหรอ พอมาเป็นลายนี้เสร็จเนี่ย
<laughs> อืม
มีเรื่องของลายนี้เพราะลายนี้น่าจะเป็นลายที่คนชอบสุดเพราะมันเป็นคอนเทนต์โจ๊กมันก็ถามว่าอยากสักลายอะไรก็ไป search แบบโดเรมอนแต่เป็นโดเรมอนเวอร์ชั่นแบบโนบิตะโดนไจแอนท์อัดตูดอะไรเงี้ย แบบอะไรพวกนั้นอ่ะมันก็มีลายนี้มาลายนึงแต่ตอนนี้คือซาสึเกะคือเป็นตัวละครในเรื่องนารูโตะ
อ๋อโอเค
อ่าฮะมันมีต่างชาติอ่ะเขาวาดแบบเหมือนเขาวาดไม่เป็นอ่ะเขาวาดแล้วมันออกมาแบบหน้ายู่มากแบบเหมือนโดนรถทับมาอะไรเงี้ยแล้วแบบมันก็เลยเป็นมีมที่มันดังมากคือแบบเขาวาดด้วยแบบดินสอเลยนะเสร็จแล้วผมก็บอกอ่ะโจ๊กลายนี้ก็ได้อะไรเงี้ยเฮ้ยพี่เอาจริงดิเท่แบบแม่งบอกเท่แบบเท่มากแบบคะยั้นคะยออยู่นะอ่ะงั้นเดี๋ยวกูโพสต์ถามใน
อืม อืม อ่า อ๋อ อ๋ออืม อืม เออ
Facebook โหวตให้โหวตเลยเป็นลายซาสึเกะนี้
อ่า
กับซาสึเกะเวอร์ชันดีๆแบบเท่ๆเลยอะไรเงี้ยสุดท้าย
อ๋อ
คนที่โหวตแฟนคลับรักผมมาก
เออ
เอาไอ้ลายหน้ายู่ซาสึเกะหน้ายู่เขาเรียกว่า bad ซาสึเกะผมว่าอันนี้มันมี story มากกว่าอันนี้มีความหมายมากกว่าอะไรไม่รู้
อืม จริงๆน่าจะขึ้นแก้มนะพี่ว่าเหมาะกว่า
สรุปก็คือ โอ้โห ขึ้นแก้มผมโดนเมียต่อยแล้วพี่อันเนี้ยมีแบบ story คือนั่งกินเหล้ากัน
ครับ
เสร็จแล้วไอ้เพื่อนคนเนี้ยพอเมาอ่ะ
อืม
มันชอบจ้างคนอื่นสักถ้ามึงสักชื่อกูตรงนู้นตรงนี้นะ
อืม
กูให้เงินมึงเท่านี้ดีลกันเลย
อ๋อเหรอเออเออ
อันเนี้ย มันจ้างสองหมื่นนี่
คุณก็เลยสักแล้วคุณได้ตังค์ป่ะ
ดูดี ได้ดิ ได้ได้สองหมื่นคือจริงๆถ้าเราแบบไม่พอใจจริงๆเราก็ลบได้
อืม อ่าอ่า
แต่ว่าเราก็ไม่ลบไงเพราะมันเป็น story มีลูกเขาบอกเนี่ยลูกอันเนี้ย
อืม อืม
พ่อเห็นแก่เงินมากตอนนั้น
อ่ามันก็เป็น story เอ
<laughs> เนี่ยเพื่อนพ่อเอง
อ อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
นะครับ
มีอะไรอีกป่ะไปละพี่
ไปแล้วจริงเหรอนะ
อืมเล่าต่อแล้วกันขี้เกียจฟัง
อ้าวพูดอะไรวะเนี่ย
โอ้ยปวดหัว ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ด้วย
อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะแล้วรอยสักยังไม่จบเลย
ฝากปิดรายการด้วยค่ะ
ฝากกดไลค์นะครับแล้วก็กดแชร์แล้วก็กด subscribe สองครั้งนะครับก็ติดตามกันด้วยนะครับช่องโคจรนะครับแล้วก็ Tattoo Brothers ไม่ต้องติดตามก็ได้ครับ
ยังอุตส่าห์เล่าต่อ โอ้
เอ้าแล้วบอกไปแล้วไง
ไม่ใช่อยากไปเหมือนกันแต่ยังไม่ให้ขายของเลยกลับมาขายของแล้วอยากไปแล้ว
เอ้าเหรอ เอ้า
เอา จริงๆแล้วดูจากการสัก
เอาปิดเลยดีกว่าพี่ปิดเลยไม่เป็นไร
ดูจากแนวเราแล้วพี่ว่า
ไม่เป็นไรพี่เกรงใจ
ไม่ต้องใช้ก็ได้เนี่ย รักษาตามธรรมชาติไปเถอะ
เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะ
<laughs> นี่ Ink Brother Aftercare Kit นะครับ
อุ้ย
เอออ่ะก็ยังไงก็อย่างที่เรารู้กันเนาะก็
อุ้ย
Ink Brother Aftercare Kit Set นะอ่ะพี่ให้นะโอเคไปละเจอกันแล้วไปละไปละเออ
ครับ เฮ้ยขอบคุณมากครับ ไปจริงปะเนี่ย
ไปจริงอะ
งั้นผมเล่าเรื่องรอยสักต่อนะ นี่นี่ยังมีตรงนี้อีกนี่ นี่ยังเล่าไม่จบเลย นี่ตรงเนี้ย เฮ้ยเดี๋ยวผมงงว่ารายการอื่นเขาถอดเสื้อแบบนี้ไหมเพราะผมก็เขินเหมือนกันนะ เขาถอดไหมถอดเหรอ เอาจริงป่ะ อ่ะงั้นจะถอดเลยนะเนี่ยมีตรงข้างล่างอีก ได้ไหม